เบอร์เกอร์ยักษ์ของพี่กรณ์หนักห้ากิโล วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยนะวันนี้
สวัสดีค่ะ เจ๊ก้อยไซแหลกค่ะ นักกินจุหญิงค่ะ
ดีครับแก๊ปครับจากช่องแก๊ปฝึกหัดเป็นนักกินจุครับ
วันนี้พี่กรณ์มี challenge ให้ครับ ใครทานได้มากกว่าพี่กรณ์มีรางวัลให้ครับ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา อ่ะคุณก้อยเริ่มจากกินไก่ก่อนนะครับ อ่าคุณแจ๊บก็ไปจากขนมปังครับโอ้ใหญ่มาก โอ้คุณแจ๊บก็ไม่ยอมครับโอ้ ตอนนี้คือได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
คุณก้อย
สองดีกว่า
ขิง
challenge แรกครับผมพี่กรณ์จะให้สองท่านเป่ายิงชุ่มกันสามสอง หนึ่ง
อ่า
คุณแจ๊บเป็นคนชนะครับบทลงโทษก็คือเบอร์เกอร์อีกชิ้นหนึ่งนี่เลยครับ
ได้เปรียบ
อืมลุยค่ะ
โอ้โหชิ้นเล็กเหมือนจะกินคล่องมากคือบทลงโทษกินหมดละเริ่มต่อเลยครับ นี่ครับดีกรีนักกินจุอย่าเอาไปทำตามที่บ้านนะครับทุกคนนี่คือความสามารถของพี่ๆเขาทั้งสองคนนะครับคือพี่กรณ์ไม่ได้ทำให้เป็นรสจัดนะทำแบบกินได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เป็นไงน้อง
ปกติคุณก้อยกินเยอะไหมครับ
มื้อหนึ่งสักสามสี่โลก็พอค่ะ
ปกติคุณแจ๊บกินเยอะไหมครับ
ประมาณมื้อละสามโลครึ่งสี่โลครึ่งนะครับ
โอ้สี่โลครึ่งตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบนาที challenge ที่สองครับโยนหัวก้อย